ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับสกูบีดู
Are you challenging me?
ไอ้เหี้ยไม่ใช่โอเคฮะ ก็วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวกิลกาเมสนะฮะ ถามว่าทำไมรีวิวช้า เอาง่ายๆคือ เมื่อวานผมไม่ว่างครับสองวันเลยนะฮะ แล้วก็หาของรีวิวไม่ค่อยได้ฮะ ก็เข้าใจนะว่าช่องเรามันไม่ค่อยอะไรหาของยากอยู่นะนะฮะ ก็มีคนเอามาให้รีวิวนะก็ตามนี้เลยโอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skill ต่างๆนานากันก่อนครับผม ของกิลกาเมสนะฮะมีสาม skill นะครับผม ถ้าสมมุติเรากด skill Z ฮะ เดี๋ยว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 กูว่ากูลืมอัพ stack อ้อไอ้เชี่ยอัพผิดป่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันใหม่ดีกว่านะครับผม skill Z นะฮะ เป็น skill ที่ จะเสกดาบออกมาใช่ไหมเอ่ย นี่ฮะทำ damage เท่าไหร่เมื่อกี้ผมไม่ได้มองว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคฮะ skill Z นะฮะ ทำ damage อยู่ที่หมื่นกว่าๆนะครับผม แล้วถ้าสมมติเราใส่ฮาคีด้วยนะฮะสกูบี้ดูกูไม่เห็นฮาคีด้วยว่ะ skill Z นะฮะทำ damage หมื่นสี่ฮะ ถ้าสมมุติเรากดใส่ฮาคีเคลือบฮาคีไปนะฮะ โอเค มา skill ต่อไปกันดีกว่านะฮะ skill X ครับผมท่านผู้ชม ปึ๊บ เป็นการจับล็อกนะฮะ ซึ่งมันอยู่ไกลด้วยมั้งแก damage แสนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เอาใหม่ฮะ จับ X จับล็อก พอใส่เคลือบฮาคีอยู่ที่แสนสองฮะ ประมาณนี้นะ โอเค skill นี้น่าจะวงกว้างเอาเรื่องอยู่ กด skill C ฮะ damage อยู่ที่สองหมื่นฮะ น่าจะรัวๆนะ ผมว่าดูสภาพน่าจะคีรัวอยู่ เพราะว่า damage มันน้อย แต่ว่าน่าจะทำ damage รัวอยู่เนาะ โอเคมา ลองขึ้นฮาคีดูนะฮะ มา โอเคกด skill C ฮะ damage สองหมื่นหกฮะ น่าจะเป็น damage รัวนะ เพราะงั้นก็น่าจะ เอาเรื่องอยู่ถ้าสมมุติเรา กดใช้ตอนอยู่กับบอสนะฮะ ก็น่าจะแรงอยู่เนาะ damage น่าจะเป็นแสน โอเค เรามาเริ่มวิธีการเอาเลยดีกว่านะฮะ วิธีการเอามีอยู่สี่วิธีนะท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเอาก่อนนะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่ามา โอเคฮะ วิธีการเอาของในการเอาสไตล์กิลกาเมสนะฮะ มีอยู่สี่วิธีนะฮะ ซึ่งการได้มันก็คือการหากุญแจนะฮะ ซึ่งวิธีแรกก็คือเราอะต้องไปฆ่ากิลกาเมสนะฮะ เรามีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็คือการที่เราไปเล่นทัวร์นาเมนต์นะฮะ ที่จะยึดฐานกันว่าเออใครชนะเนี้ย ก็คือมีโอกาสอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าจากกล่องปกตินะ โอกาสแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องหาถ้วยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ฮะ ถ้วยนี้นะฮะ เป็นถ้วยที่มีโอกาสได้ Excalibur ใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสได้ตัวคีย์ฮะ เพื่อเอามาใช้กับเอาสไตล์กิลกาเมสนะฮะ ซึ่งโอกาสก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เพราะงั้นน่าจะยากเอาเรื่องอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการ เอาหลังจากที่เราได้ key มาเราควรเอาไปไหนต่อนะฮะหลังจากที่เราได้ key มานะครับทุกคนก็คือให้เรามาตรงนี้นะจงเกาะเริ่มต้นเลยนะฮะ แล้วมาตรงนี้นะฮะจะมีกิลกาเมสอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมพอเราได้ key มานะครับเราก็ทำการกดใช้แล้วก็จะได้กิลกาเมสมาอันเนี้ยผมคาดเดานะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเป็นของตัวเองเนาะมันจะมีสองแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้วิธีกด key แล้วใช้หรือเราว่าต้องถือ key ไปแล้วกดตัว E คุยกับมันก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสกิลกาเมสกันต่อดีกว่าตอนนี้กิลกาเมสมันเกิดพอดีนะฮะมาดูกันถ้าเราฆ่าจะได้อะไรหรือเปล่า รอบเดียวแหละครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็ตามเวรตามเกิดนะมา โอเคฮะเรามาที่บอสกิลกาเมสกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมมากด skill Z อ้าวไอสัตว์ค้างโอเคมา C นี่ไง damage รัวจริงด้วย skill เอาเรื่องอยู่นะแป๊บแป๊บแป๊บกิลกาเมสจะตายแล้วอะ ครึ่งหลอดอะทุกคน นี่ ถ้าผมใช้อย่างอื่นนี่ผมไม่รอดนะแต่กิลกาเมสโคตร โหสไตล์กิลกาเมสโคตรโกงอะโอเคฮะเราพอได้มาปุ๊บก็ จะมีโอกาส drop key มาซึ่งผมก็ไม่ได้ key ว่ะ pity แม่งจะครบห้าสิบแล้วนะ เมื่อกี้ได้อันนี้มาใช่ไหมนี่หนึ่งนะ inventory ใช่ไหม อ่าได้อันนี้มานี่ ซึ่งกดใช้ไปก็ไม่น่าจะไม่ได้อะไรอะกดใช้เล่นๆไปเถอะไป โอเคต่อไปนะครับก็คือการบอกจุดเกิดนะฮะเดี๋ยววันนี้ด้วยการที่ map มันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมมันจุดเกิด เอ็น พี ซี ต่างๆมันก็แบบว่าโดนย้ายที่นะฮะมาเดี๋ยวจะบอกจุดเกิดแต่ละอันก่อนนะ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนะฮะประมาณนี้โอเคฮะซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวแรกนะสุคุนะนะฮะเริ่มต้นนะฮะ สุคุนะเริ่มต้นนะครับอันนี้ยังไม่โดนเปลี่ยนนะโอกาสเกิดก็คือเอ้ย จุดจุดการทำสไตล์สุคุนะก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะตามนี้เลยวิธีการใช้ก็คือตามที่เห็นนะฮะก็คือห้าสุคุนะ finger กับ สองพันห้าร้อย gem นะคะต่อไปฮะสุคุนะครึ่งพลังฮะซึ่งมันจะ อยู่ตรงนี้ฮะ ก็คือสุคุนะ half power นั่นแหละแต่ผมไม่แปลไทยครึ่งพลังจบ โอเคซึ่งมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม อันนี้คือสุคุนะ half power นะฮะ วิธีการได้ก็คือเราต้องไปเอา King of Curse ที่ได้จากการสู้บอสสุคุนะ half power มานะฮะแล้วก็ใช้ ห้าพัน gem นะฮะหลังจากนั้นก็จะได้คือมันมานั่นเองนะ ต่อไปฮะมาดูโกโจกันดีกว่าโกโจก็โดนย้ายนะฮะแต่ ร่างปกติน่าจะไม่ได้โดนนะฮะโอเคร่างปกติยังอยู่นี่ยังไม่โดนฮะนี่ อันนี้คือโกโจร่างปิดตานะฮะก็คือใช้ Infinity Orb นะฮะกับ สามพันห้าร้อย gem นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโกโจร่างเปิดตากันก่อนดีกว่ามา โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็จะพาไปที่โกโจร่างเปิดตานะฮะซึ่งมันก็จะอยู่เกาะนี้นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นไหมมา นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ โอเค อันนี้คือโกโจร่างเปิดตานะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับผม ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วต่อไปนะครับที่จะบอกก็คือการ หา เอ็น พี ซี โจโซนะซึ่งมันโดนย้ายจาก เกาะน้ำแข็งไปตรงจุดอื่นนะท่านผู้ชม ซึ่งจุดที่มันอยู่นะครับท่านผู้ชมก็คือตรงเกาะบาร์กี้นี้ครับท่านผู้ชม นะฮะตรงโจโซเนาะทุกคน ซึ่งตัวโจโซนะครับจะอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อซึ่งโจโซนะฮะจะอยู่ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ซึ่งวิธีได้นะครับเราต้องเอา อะไรเดี๋ยวผมลืมชื่อแล้วก็คือไอเทมนี้นะฮะก็ตามนี้เนาะ View of Camo มั้งใช่ใช่ใช่ ก็คือถือแล้วก็กดใช้เพื่อเอาโจโซมานะไอ้พวกแบบนั้นก็คือเราต้องกดใช้นั่นแหละนะเพื่อให้สไตล์มันมานะครับตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่รู้นะฮะว่าจุดแต่ละอันมันมีตัวอะไรบ้างเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะอธิบาย เอ็น พี ซี แต่ละตัวด้วยนะฮะ หลายตัวน่าจะไม่โดนย้ายแล้วนะโอเคจากเกาะใหม่นะครับก็คือวิธีการได้นัตสึนะฮะเป็น เอ็น พี ซี นัตสึนะไม่ได้สอนวิธีนะเดี๋ยวจะบอก เอ็น พี ซี กันว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ โอเคมา เอ็น พี ซี ต่อไปครับคือนัตสึครับท่านผู้ชมนะ เอ็น พี ซี นัตสึอยู่ตรงนี้ครับนี่นะครับวิธีการได้น่าจะต้องได้ไอเทมมันมานะฮะแล้วกดใช้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวบอก จุดเกิดของ M เอ้ไม่ใช่เดี๋ยวบอก เอ็น พี ซี แต่ละตัวก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะ ต่อไปอันนี้นะฮะก็คือ จุดเอาโยรุนะฮะซึ่งต้องใช้เงินประมาณ ห้าล้านใช่ไหมห้าล้านในการได้มันมานะครับต่อไปจุดต่อไปกันดีกว่าอุ้ย โอเคฮะจุดต่อไปนะครับก็คือ จุดสุ่มผลปีศาจฮะนี่นะก็อยู่ตรงนี้ใช้ร้อยเจมนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็จุดสุ่มผลปีศาจต่อไปนะฮะ ซึ่งจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะท่านผู้ชม ตรงเกาะมาลีนะฮะ มันจะเป็นจุดสุ่มผลปีศาจแต่จะเป็นแบบการใช้เงินเบรีในการสุ่มนะครับซึ่งใช้เงินอยู่ที่ประมาณห้าแสนในการสุ่มนะครับ โอเคป่ะไปจุดต่อไปกันดีกว่านะครับผม จุดต่อไปฮะคือจุดเกี่ยวกับ พวกไตเติ้ลนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคถ้าทุกคนเห็นมันจะอยู่เกาะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ มันจะมีสองอย่างด้วยกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ซึ่งผมจะบอก เอ็น พี ซี แต่ละตัวเลยนะว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนกันบ้างนะจะบอกให้ครบทุกตัวเลยนะครับ มา โอเคครับเดี๋ยวมันอยู่ไกลนิดนึงว่ะเดี๋ยวขอย้ายแบบโอเคไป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  โอเคฮะมาตรงนี้ดีกว่า โอเค อันนี้นะฮะจะเป็น เอ็น พี ซี เอ้ยตรงนี้นะฮะจะเป็น เอ็น พี ซี นะฮะที่จะเปลี่ยนพวกฉายาเรานะ ซึ่งสมมติมีฉายาอะไรมันจะมีวิธีการทำฉายาแต่ละอันอยู่ก็ลองไปดูที่เทโลดูนะฮะ ซึ่งพอเราได้มันมาก็ทำการกดใช้ได้เลยฮะ เห็นไหมนี่ จะพิมพ์แชทให้ดูฮะ แป๊บนึงนะผมกดผิดว่ะ โอเคฮะมา นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็น King of Hero นะฮะ ก็ นี่เหมือนกันเห็นไหมสามารถเลือกฉายาที่เราได้มาได้เลยนะครับ อีกตัวต่อไปฮะตรงนี้นะฮะจะเจอเอมิเรียนะฮะ ซึ่งเอมิเรียเรานะก็จะขายของที่ได้จากการ ลงอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะขายคีเลน power ด้วยนะครับ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย gem นะฮะ กับเงินอีเวนต์ประมาณ สิบห้า coin นะฮะ ซึ่งพอเราได้มันมาแล้วจีเลนให้เปลี่ยนอยู่ตรงไหนล่ะครับ โอเคมาจุดต่อไปกันดีกว่ามา ซึ่งจีเลน power นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ power style มันเนาะ อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็คือจีเลนนะฮะ ตามนี้เลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม อย่าหน้าเกมมันโหดเอาเรื่อง แต่ผมรู้สึกอยากเกย์เขานั่น นะ โอเคฮะ จุดต่อไปฮะ จะเป็นจุดของพวก Hunter x Hunter นะ ก็คือพวกกอนกับขี้รัวนะ มาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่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  มามามา โอเคฮะ อันนี้ก็คือจุด เอ็น พี ซี พวกขี้รัวแล้วก็ ก่อนนะฮะ ซึ่งการเอากรนะครับก็คือเราต้องมีกร fishing นะฮะ กับสองร้อยห้าพันเอ้ยสองพันห้าร้อย gem นะฮะ แล้วก็การเอาขี้รัวนะฮะ เราต้องมี ห้า Lightning Orb กับ ห้าพัน gem นะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติเราอยากเปิด skill ใหม่ของขี้รัวก็คือต้องไปฆ่าบอสขี้รัวนะ ก็เอา Speed Orb มาแล้วก็กดใช้จะได้ skill ใหม่เข้ามานะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ซี พี ที่เอาไว้ craft ของนะฮะ ก็จะมีพวก ฮาคาริ ในการ craft พลังโกโจ เปิดตา แล้วก็พวกเสกบอสเสกบอส แล้วก็ก่อน fishing ฮะ ตามนี้เลยนะ โอเคฮะ ต่อไปจุดต่อไปนะครับ จะเป็นจุดที่ในการทำคาชิโมะนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งมันจะมี สองตัวนะฮะ ตัวกับปกติกับร่างสุดท้ายมันเนาะ ซึ่งคาชิโมะนะฮะ แบบขั้นแรกนะครับ ก็คือเราต้องมีเงินนะฮะ อยู่ที่ ห้า ร้อย หมื่น แสนพัน ล้าน โอเค อาจจะเมื่อกี้ผมอาจจะนับเลขผิด แต่เอาง่ายคือการทำคาชิโมะขั้นแรกก็คือต้องมี ห้าสิบ ล้านนะฮะ ในการเอา ต่อไปขั้นสองฮะคุย โอเค ซึ่งขั้นสองมันนะฮะ ก็จะอยู่เกาะมาลีนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมไม่อธิบายรวดเดียวเลยล่ะ เอาจริงผมอยากอธิบายว่าแต่ละตัวคือมันเป็นยังไงของมันด้วยเนาะ จะได้รู้ว่าขั้นหนึ่งขั้นสองทำยังไงนะ โอเค คาชิโมะขั้นสองนะฮะ ก็คือใช้คาชิโมะ portal ของมัน แล้วก็สิบ Lightning Orb กับ หมื่นห้าพัน gem นะ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะจะเป็น สองจุดนะฮะ เป็นพวกตัว limited อ๋อ อ่าอาจจะไม่ได้บอกตัวของ อ่าพวกอะไรวะของ ริมูรูนะเพราะริมูรูมันมันเป็น item กดใช้นะไม่มี เอ็น พี ซี นะฮะ โอเคมันจะมีสองตัวนะ เอ็น พี ซี Limited สองตัวเนาะ ก็คือตัวแรกนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับอยู่ตรงเกาะหิมะนะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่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 เห็นไหม ก็คืออุราอุเมนะฮะใช้ห้าเคิร์ดไอชัดก็ ห้าพัน เจนเผื่อใครไปหาซื้อมาได้นะครับก็คือสามารถกดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอีกจุดหนึ่งนะลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยพี่อิตาลูบิยูจิของเรานะครับก็คือใช้นิ้วหนึ่ง finger กับ เจ็ดพันห้าร้อย gem นะในการเรียนรู้นะฮะต่อไปฮะจุดสุดท้ายครับผมท่านผู้ชมมาไปตรงนี้กันดีกว่า นี่นะเห็นเกาะตรงนี้ป่ะนั่นแหละนั่นแหละมาเราจะไปกันดีกว่าตรงนี้มา โอเคเมื่อเราถึงจุดต่อไปนะฮะนี่คือจุดสุดท้ายนะฮะจะเป็นที่ทำของพี่เบียวเรานะฮะหรือซิดคาชิโนคาเกโนไอสัตว์อ่านชื่อผิด นี่ฮะ ตัววิธีทำนะคะก็คือเราต้องมีห้า Shadow of กับ หนึ่งพันห้าร้อย gem นะในการเรียนรู้เพื่อเอาดาบมานะ ซึ่งซิดกูน่าจะเป็นร่างผู้หญิงแหละดูสภาพถ้าเป็นอะไรก็บอกผมด้วยกันแต่ผมมองเป็นซิดร่างผู้หญิงว่ะดูดิผมแม่งยาวเลยโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคฮะก็ พอประมาณนี้นะครับวันนี้เราก็บอกวิธีเอากิลกาเมสฮะแล้วก็จุด เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับในการเอาสไตล์มันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์กดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้ะ